พบกับช่อง touchURheart นะคะ สัมผัสหัวใจของคุณได้ที่ช่องนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเดือนมกราคม 2567 ค่ะ อาจจะตรงกับท่านใดหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อย่างน้อยที่เข้ามาฟังนะก็คงจะได้แนวทางประกอบการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะของชาวลัคนามังกรนะคะ ชาวลัคนามังกรนะคะถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ อธิษฐานนะคะ ขอให้สิ่งที่อธิษฐานเป็นจริงทุกประการ หากมีปัญหาใดๆนะคะ อุปสรรคใดๆ ขอให้ไพ่บอกวิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะคะ อธิษฐานจบแล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะ ทั้ง 12 ใบ 12 เรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวชาวลัคนาราศีมังกร การเงินนะคะ เพื่อนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยลูกลูกน้องบริวาร ปัญหาที่คุณต้องพบเจอคนรักคู่ครองหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ สุขภาพร่างกาย การเจ็บป่วย เจ้านาย การงาน โชคลาภลาภะ หรือแม้กระทั่งความในใจสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจนะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกร บอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้นะคะ เรื่องของการงาน มีเรื่องของการเดินทางไกล การออกนอกพื้นที่ การไม่ได้อยู่ติดที่นะคะแล้วก็สุขภาพคุณก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะพร้อมลุย สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ อย่างไรก็ตามก็ดูแลยานพาหนะที่คุณใช้ด้วยนะคะ ให้เขามีความพร้อมความเข้มแข็งเหมือนกับตัวคุณเลยนะคะ ก่อนจะเดินทางไปไหนก็ให้ตรวจสอบเรื่องของสภาพรถ แล้วก็ความพร้อมในการใช้งานให้ดีนะคะ ส่วนใบที่2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คุณได้ไพ่6ดาบ นั่นหมายความว่าคุณจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายนั้นใช้ไปกับเรื่องของการเดินทางนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แล้วก็แผนเรื่องของค่าใช้จ่ายดีๆนะคะ อาจจะมีการรั่วไหลบางสิ่งไม่ได้แผนไว้ก็มีมาจะต้องใช้นะคะ อยู่เรื่อยๆ มาดูเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่ทำงานร่วมกันนะคะเขาบอกว่าคุณจะได้พบเพื่อนเก่าๆเดิมๆ เพื่อนสมัยเรียน สมัยทำงานเก่าๆ ได้เวียนมาพบกันหรือมีกิจกรรมเลี้ยงฉลองกันในช่วงปีใหม่ ซึ่งทำให้ความรู้สึกดีๆกลับมานะคะ นอกนั้นเห็นไหมคะจะขึ้นเรื่องของไพ่ ที่เป็นรถนะเพราะนั้นเรื่องรถของคุณอาจจะมีปัญหาจะต้องซ่อมแซม นะคะหรือมีเรื่องของจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วนะคะต้องดูดีๆ ค่ะมาดูบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวลัคนาราศีมังกรบอกว่าช่วงนี้เลยบ้านของคุณมีความสะดวกสบายนะคะมีการปรับปรุงให้เข้าที่เข้าทางค่อนข้างจะเพียบพร้อม นะคะแล้วก็ คนที่อยู่ในบ้านก็รู้สึกมีความสุขสบายดีนะคะ อากาศถ่ายเทบรรยากาศที่บ้านก็คือดีไม่รู้สึกอึดอัดนะคะอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเวียนไปวนมาบ้างหน้าบ้านคุณนะคะก็ต้องคอยดูเรื่องความสะอาดที่หน้าบ้านด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเลยค่ะเป็นเรื่องลูกนะเรื่องลูกหรือเป็นลูกน้องบริวารก็ได้ช่วงนี้ถ้าลูกหรือลูกน้องบริวารเขาอาจจะอยากเรียนต่ออาจจะมีเรื่องของการใช้ความคิด ที่มากกว่าวัยของตัวเองมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความคิดใหม่ๆที่อาจจะมาปรึกษาคุณแต่ถ้าเป็นลูกน้องลูกน้องอาจจะขอในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะในเรื่องของสถานที่ทำงานนะคะหรือช่วงนี้ลูกน้องคุณอาจจะไปสังกัดเจ้านายใหม่ ก็เป็นไปได้นะมีเรื่องของการขอย้ายขอตัวไปช่วยงานหรือลูกน้องอาจจะอยากปรับเปลี่ยนเรื่องของบริษัทก็เป็นได้นะคะเพราะนั้นมันจะมีเรื่องของ การพิจารณาให้คุณอนุมัติก็ดีหรือคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาในปัญหาของเขาในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะปัญหาของคุณกันบ้างนะเขาบอกคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกกับลูกน้องจริงๆแหละเพราะว่าได้ไพ่เด็กนะคะได้ไพ่เด็กถือดาบเพราะนั้นลูกน้องหรือลูกคุณเองกำลังหาช่องทาง หาทิศทางในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะขึ้นไปมากกว่านี้เพราะนั้นคุณอาจจะสูญเสียบริวารงานคุณเยอะทำไม่ทันก็ลองดูนะคะอาจจะต้องมีพนักงานใหม่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหรือคุณจะต้องให้คำปรึกษาเรื่องของ ทิศทางใหม่ๆของลูกหรือลูกน้องคุณนั่นเองนะคะ ไปต่อมาเลยค่ะเรามาดูเรื่องของคนรักคู่ครองหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะอันนี้เลยคนรักคู่ครองหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ได้ไพ่สามไม้จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ก็อาจจะงานเยอะงานรุมเลยค่ะคนรุมรอบตัวเลยอาจจะทำงานไม่ทันแต่ว่างานของ เขาหรือเธอคนนั้นกำลังไปในทิศทางที่ดีมีการประสานงานนะคะทุกอย่างเลยมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลหรือมีคนห้อมล้อมสนับสนุนเรื่องงานของเขาเช่นกันนะกับอีกอย่างหนึ่งจะมองได้ว่าคุณได้เรื่องของคนรักคู่ครองหรือคนที่คุยเนี่ยเก่งเรื่องของการประสานงานนะคะการประชาสัมพันธ์ต่างๆถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ไปต่อมาเลยค่ะมาดูเรื่องของสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยของคุณกันบ้างช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหานอนดึก นอนไม่หลับมีความกังวลใจ นะคิดในหลายเรื่องราวนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับในเรื่องของการนอนหลับ ให้เพียงพอนะคะมิฉะนั้นอาจจะมาเรื่องของการเจ็บป่วยต้องระวังเรื่องของความดันนะคะเรื่องของระบบน้ำในร่างกายด้วยนะคะ มาดูเรื่องของเจ้านายเรื่องของเจ้านายผู้ใหญ่ คุณได้ไพ่ The Justice มีเรื่องของการตัดสินคุณอาจจะมีคำสั่ง อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินการได้เลื่อนตำแหน่ง นะจากเจ้านาย มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือในเรื่องของเจ้านายของคุณ นะคะจะมีเรื่องของ งานมาให้คุณรับผิดชอบเพิ่มเติม ตรงนี้ด้วยเช่นกันเพราะเนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเตรียมตัวนะคะปรับในเรื่องของการงานเยอะลูกน้องน้อยนะทำยังไงให้มัน balance รวมทั้งสุขภาพของคุณค่อนข้างจะแบกรับไว้คนเดียวเลยนะคะ มาดูการงานของคุณกันบ้างการงานของคุณคุณได้ไพ่สองไม้อย่างไรก็ตามนะคะคุณก็ยังมีคนที่ทำงานร่วมกับคุณช่วยเหลือนะหรือประสานงานกับคุณให้ผ่านพ้นในเรื่องราวต่างๆที่ติดขัดไปได้นะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นเรื่องของ โชคลาภนะเรื่องของโชคลาภลาภะบอกว่าโชคลาภลาภะของคุณน่ะ เขาบอกว่าคุณอาจจะได้อะไรด่วนๆไวๆนะคะที่แบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจก็เป็นได้นะคะเพราะชาวลัคนามังกรส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องโชคลาภเท่าไหร่นักนะอันนี้อาจจะมีคนมาหยิบยื่นให้ นะคะโดยบังเอิญโดยไม่ตั้งใจนั่นเองนะเรียกว่ามีความฟลุกในเรื่องของ โชคลาภนะจะเป็นเรื่องของเงินเป็นเรื่องของของรางวัลนะคะหรือสิ่งที่คุณคิดว่า ใครอาจจะเอาของขวัญชิ้นที่คุณคิดว่าไม่น่าที่จะได้เงี้ยค่ะนะจะมีเรื่องของการจับรางวัลโชคดีในปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจความในใจของคุณนะคะที่คุณอาจจะกังวลใจเป็นความลับไม่กล้าบอกใครก็คือเรื่องของ The Magician คุณอาจจะอยากทำงานหลายอย่างหรือเรียนรู้ในสิ่งลี้ลับนะในเรื่องของเวทมนต์ในเรื่องของคาถาเพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่ได้บอกใครนะคะแต่ก็ยังยับยั้งชั่งใจอยู่ว่าอาจจะเรียนดีไหมหรือจะนำวิชาเกี่ยวกับเวทมนต์ต่างๆมาใช้ดีไหมนะคะแต่จริงๆแล้วชาวลัคนามังกรเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะสามารถทำได้เพียงแต่รอเรื่องของจังหวะดีๆของชีวิตของคุณก็สามารถมีเรื่องของการไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือสามารถนำเวทมนต์นั้นๆมาใช้ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในไพ่ที่กระทบออกมา คุณได้ไพ่6ดาบนะ6ดาบก็กระทบออกมาเป็นเรื่องของ The Lovers นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองนะปัญหาในที่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของปัญหาขัดแย้งอาจจะเป็นเรื่องของการไม่ลงตัวหรือการคิดไม่เหมือนกันหรืออาจจะอยากพาคนรักคู่ครอง ไปเที่ยวในที่ต่างๆแต่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะก็ใส่ใจดูแลพูดคุยกัน นะคะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องเคลียร์เรื่องของความรักของคุณ นะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนมกราคมนี้นะคะว่าไพ่จะแนะนำ นะคะอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกเลยค่ะเป็นไพ่แนะนำ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดอะฟูลเขาบอกว่าช่วงนี้คุณก็จะไม่กลัวใครคุณจะมีเรื่องของการเดินทางคุณจะมีเรื่องของการริเริ่มเรื่องราวใหม่ๆขึ้นมานะคะเพราะนั้นก็ระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะคะเพราะไพ่เดอะฟูลเป็นไพ่ที่พลังงานดีไม่กลัวใครแต่ในปลายทางนั้นนะคะที่เราจะก้าวไปก็ให้คุณมั่นใจแล้วก็ตรวจตราดูให้ดีว่าสิ่งที่คุณจะคิดจะทำข้างหน้ามันมีอะไรที่รองรับมีความปลอดภัยหรือไม่นะคะ ใบที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใบที่สองเป็นไพ่6ดาบนะเป็นไพ่6ดาบเพราะฉะนั้นในเรื่องของไพ่6ดาบเห็นไหมคะว่าในมือเนี่ยค่ะเขากำลังเรียกอีกคนหนึ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือในเรื่องของการที่ค่อยเป็นค่อยไปอาจจะต้องมีการมาตกลงกันให้ดีนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ไพ่6ดาบเนี่ย2ใบด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องใดที่คุณติดขัด เรื่องใดที่คุณไม่กล้าลงมือทำในตอนนี้ไม่ต้องเร่งรีบนะคะช้าๆอาจจะเป็น6วัน6อาทิตย์6เดือนนะจากนี้ไปค่อยๆแก้ปัญหานั้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะไปกระทบกับเรื่องของความรักนั่นเอง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของความรักไม่ตรงตัวคุณอาจจะค่อยๆแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะอาจจะเป็น6วัน6อาทิตย์ หรือไม่ก็6เดือนนะคะแล้วก็จะเป็นอะไรที่ไปในทิศทางเดียวกันแก้ได้แต่ก็เป็นเรื่องที่ช้าๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปในใบที่3คุณได้ไพ่เดอะซัน หลังจากที่คุณมีปัญหามาซะหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเรื่องลูกน้องแล้วก็ในเรื่องของความรักก็ดีคุณจะมีการเคลียร์ปัญหาเรื่องราวต่างๆหลังจากนั้นนะคะเมื่อถึงเวลาที่คุณเคลียร์ปัญหาหมดแล้วเนี่ยคุณจะมีการเริ่มต้นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักของคุณไปในทางที่ดีนะคะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะแก้ปัญหานะคะในทุกปมทุกจุดนะคะให้หมดเลยค่ะแล้วเดือนมกราคมจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณนะคะ การเสริมดวงตัวเองให้ดังให้ปังนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ให้คุณบูชานะคะ พระประจำวันเกิดเช่นคุณเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธถ้าที่บ้านคุณมีนะก็สามารถถวายพวงมาลัยที่บ้านได้เลยแต่ถ้าไม่มีค่ะคุณไปที่วัดไหนก็ได้ที่มีพระประจำวันเกิดให้คุณเติมน้ำมันตะเกียง นะคะเติมน้ำมันหน้าพระประจำวันโดยเริ่มจากวันของตัวเองแล้วก็เวียนไปทางขวามือนะคะส่วน ให้คุณถวายน้ำพระพุทธรูปนะคะที่บ้านไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระห้องพระ หรือชั้นพระหรือบางท่านอยู่คอนโดนะคะอาจจะมีที่ที่จัดวางสำหรับพระหรือเทพไว้ตรงนั้นนะคะก็ให้ถวายตรงนั้นเลยบางท่านบอกไม่มีเวลาเลยบางท่านถวายทิ้งไว้นะคะเป็น เดือนหนึ่ง2 เดือนนะคะแล้วก็บางทีขวดก็น้ำหมดแล้วเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะง่ายๆเลยวิธีการก็คือไม่ต้องล้างแก้วไม่ต้องขวดน้ำนะก็ใหญ่เกินไปคุณสามารถไปหา ที่ร้านที่เขาขายเป็นน้ำแก้วเล็กๆอะค่ะแพ็คหนึ่งนะคะเอามาแล้วก็คุณอยากถวายวันไหนดีวันที่คุณอยากถวายนั่นแหละค่ะจะได้บุญได้กุศลได้ความอิ่มอกอิ่มใจนะคะคุณไม่จำเป็นต้องวันพระวันโกนวันตัวเดี๋ยวพอคุณลืมก็จะรู้สึกว่าเมื่อคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะตั้งใจไม่เป็นไรเลยค่ะวันไหนที่คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณสบายใจคุณอยากถวายน้ำพระคุณถวายวันนั้นเลยนะคะส่วนบทถวายน้ำพระเดี๋ยวจะ ลงไว้ให้ใต้คลิปตรงนี้นะคะ แล้วก็อันที่3เลยค่ะเรื่องของเครื่องรางของขลัง หากคุณจะดึงดูดคุณจะโปรแกรมจิตในเรื่องใดๆแล้วแต่คุณควรจะต้องมีสิ่งที่เป็นแม่เหล็กหรือสิ่งที่เป็นพลังงานดึงดูด ซึ่งกันและกันนะคะเรามาดูกันค่ะว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะถ้าจะเสริมเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการเงินเลยคุณอาจจะใช้กระเป๋าสตางค์สีควันบุหรี่หรือสีที่เหลื่อมๆก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่ากระเป๋าสตางค์เพิ่งซื้อมาหรือสีหายากนะคะหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ก็สามารถนะคะไปหารูปภาพอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นไข่มุกจะเป็นพลอยจะเป็นดอกไม้ที่เป็นสีเหลื่อมๆเมทัลลิกอะไรแบบนี้นะคะให้ตัดเป็นสักเท่ากระดาษ บัตรประชาชนก็ได้ค่ะแล้วก็เสียบไปในกระเป๋าถือว่าเนี่ยเรามีสีที่เป็นเมทัลลิกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะหาเป็นมุกก็ได้ค่ะเป็นไข่มุกเป็นมุกอะมาห้อยที่กระเป๋าก็ได้นะคะก็จะเป็นสีเมทัลลิก แต่ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมังกรนะคะอยากเสริมเรื่องของโชคลาภนะคะสีชมพูเป็นสีของโชคลาภนะ อาจจะใช้เป็น พลอยสีชมพูก็ได้ หรือจะเป็นหินสีชมพูก็ได้ ถ้าเกิดท่านใดเป็นผู้ชายบอกใช้สีชมพูแล้วเขินก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถใช้เป็นกระดาษนะ เป็นกระดาษตัดลงไปในกระเป๋าตังค์ก็ได้สีชมพูอาจจะเป็นภาพดอกกุหลาบสีชมพู เป็นภาพที่ไปเที่ยวไหน แล้วเป็นสีชมพูเป็นถ้วยกาแฟอะไรก็ได้ค่ะ เป็นภาพที่เป็นสีชมพูเยอะๆ แล้วก็ใส่เหมือนการ์ดใบหนึ่งไว้ในกระเป๋าตังค์ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะใช้ หินนะหินที่ออกเป็นสีเหลือง หรือพลอยสีเหลืองนะคะ อันนี้เลยเข้ามาเสริมดึงดูดในเรื่องของคนรักนะเข้ามานะพวกของวัตถุมงคลพวกนี้ค่ะ ถ้ามีแล้วก็คือต้องใช้ต้องพกนะคะ บางท่านวางไว้ที่บ้าน วางไว้ที่โต๊ะทำงานก็ไม่ดึงดูดนะต้องพกติดตัว เพราะว่าเราอยากดึงดูดเรื่องการเงิน เราอยากดึงดูดโชคลาภเราอยากดึงดูดความรักมาสู่ตัวเรา ดังนั้นของพวกนี้ค่ะ มันจะต้องอยู่ติดตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็นสร้อยนะ เป็นแหวนเป็นกำไล หรือบางคนไม่ได้จริงก็เป็นพวงกุญแจเล็กๆที่ติดกับกระเป๋าสตางค์เป็นพวงกุญแจที่เป็นหินก็ได้ค่ะ อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าพวกพลังงานเหล่านี้ค่ะเขาก็จะมีเรื่องของการดึงดูดสิ่งที่เราโปรแกรมจิต หรือสิ่งที่เราอธิษฐานมาสู่ตัวเราได้ โดยง่ายแล้วก็สำเร็จในคำอธิษฐาน บางท่าน อธิษฐานเรื่องใดก็คือไม่สำเร็จอธิษฐานเรื่องใดก็คือไม่ได้ดั่งใจ เพราะเราไม่มีแม่เหล็กที่จะดึงดูดเรื่องราวนั้นๆเข้ามาไงคะ เพราะนั้นเรื่องของเครื่องรางเรื่องของพลังงานดึงดูดนั้นเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ได้แก้ไขทุกปัญหานะคะ ได้มีเรื่องดีๆ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 นี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ